สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องต้นไม้ประทับจิตนะคะ วันนี้จิตจะมาบอกเคล็ดลับนะคะ ในการที่จะทำให้นะคะ เรามีแกบหมักขี้ไก่นะคะ ไว้ใช้ตลอดปีเพื่อเอาไปผสมดินปลูกหรือใช้เป็นปุ๋ยให้กับพืชผักและต้นไม้ของเรานะคะ เพียงแค่นะคะ เราเอาแกบนะคะ แกบดิบนะคะ มาใส่ไว้ในตรงที่เขานอนนะคะ ตรงที่เราจะให้ไก่นอน ปกติก็คืออย่างเล้าไก่ก็จะมีพื้นที่อย่างนี้นะคะ ให้เขาได้เดินได้อะไรนะคะ เราจะเอาตรงนี้ค่ะ ที่เราทำไม้ระแนงหรือตรงชั้นให้เขานอนนะคะ แบบนี้ แนะนำให้เอาแกบนะคะ แกบดิบค่ะ มาเทไว้ มาเทไว้ข้างล่างนะคะ แบบนี้ เมื่อเขาถ่ายออกมานะคะ ขี้ของเขาก็จะมาผสมของกับแกบนะคะ มูลของเขาจะมาผสมอยู่กับแกบ แล้วเวลาตอนกลางวันเขาก็จะเขี่ยจะคุ้ยเขี่ยของเขา อันนี้เขากลัวนะคะ เนี่ยค่ะที่เลี้ยงไว้ อันเนี้ยเขาก็จะคุ้ยเขี่ย ก็จะทำให้เราได้เนี่ยค่ะ แกบผสมกับขี้ไก่นะคะ ซึ่งสามารถเอาไปหมักได้เลยนะคะ และสะดวก และก็ง่ายมากๆนะคะ เพียงแค่เราตักหรือโกยออกไปนะคะ แล้วใช้น้ำลดหรือใช้น้ำผสมจุลินทรีย์ลดเขานะคะ หมักไว้แค่นี้นะคะ เราก็จะได้ แกบหมักขี้ไก่ที่จะเอาไว้ใช้ตลอดปีเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ มัน มันจะเข้าเป็นเนื้อเดียวกันเลย เราแทบจะไม่ต้องเสียเวลามาคลุกเลยนะคะ แค่แบบว่านำออกไปแล้วก็คือหมักได้เลยนะคะ ก็คือให้เทไว้ตรงใต้ล่างที่เขานอนนะคะ แบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ จะอยู่แค่บริเวณที่เขานอน แต่อย่างพื้นที่โล่งก็ไม่ได้เทนะคะ นะคะ อย่างอันนี้ก็อยู่ในกระสอบก็ลองหมักไว้ผสมเข้ากันดีมากๆเลยนะคะ นำไปหมักได้เลยนะคะ หรือถ้านานพอเรายังสามารถที่จะแบบว่าไม่ต้องหมักก็ได้นะคะ เอาไปใส่ต้นไม้หรือผสมกับดินปลูกได้เลย เปรียบเทียบให้ดูกันเลยนะคะ อย่างเล้านี้นะคะ ไม่ได้เทแกลบนะคะ เราไม่ได้เทแกลบ มันก็แทบจะไม่มีนะคะ ขี้ไก่หรือมูลของเขาเนี่ยค่ะ ก็จะกระจัดกระจายนะคะ แทบจะแบบว่าไม่ไม่เห็นเลยนะคะ แต่ถ้าเราผสมแกลบเข้าไปเนี่ย ก็จะเป็นเหมือนเราแรกนะคะ ที่ ที่สามารถที่จะเอาไปทำปุ๋ยหมักหรือแกลบหมักขี้ไก่นะคะ เห็นไหมคะ ตรงที่เขานอน พอดีว่าไม่ได้โรยด้วยแกลบนะคะ มันก็เลยไม่ไม่ได้แกลบแบบนั้นที่จะเอาไปหมักได้เลยนะคะเนี่ยค่ะ มันก็จะมีแต่ขี้ไก่แต่ก็น้อยมากๆเลยนะคะ นี่ถือเป็นเคล็ดลับนะคะ ดีๆที่อยากจะเอามาบอกต่อนะคะสำหรับท่านใดนะคะที่เลี้ยงไก่นะคะ ก็ลองเอาหาแกลบนะคะ มาเทไว้ใต้ที่เขานอนดูนะคะ แล้วจะทำให้คุณนะคะ มีแกลบนะคะ แกลบหมักขี้ไก่หรือขี้ไก่หมักแกลบที่เป็นปุ๋ยชั้นดีนะคะ ไว้ใช้ตลอดปีเลยอ่าซึ่งสามารถนำไปผสมกับดินปลูก หรือโรยรอบโคนต้นไม้ หรือโรยรอบกระถางต้นไม้ก็ได้นะคะ อันนี้เป็นเคล็ดลับดีๆที่อยากเอามาบอกต่อนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะสำหรับท่านใดที่ชอบก็ฝากกดไลค์ด้วยนะคะ หรือฝากกดติดตามด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ที่จิตจะเอามาลงให้ชมนะคะ อันนี้ก็เป็นบ้านน็อกดาวน์นะคะ ที่ทำเองนะคะสำหรับให้พ่อพันธุ์กับแม่พันธุ์เขาอยู่ อ่าวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ